มาครับเกมนี้ผมได้กด 2 มากับน้องในไรฮะน้องได้เล่นในตำแหน่ง carry แต่ว่าผมดันเจอคิวเลนอาญานี่มัน คอมโบ ผีกระสือชัดๆเลยนี่หว่าคิวเลนอาญาแม่ง คอมโบ กันเฉยเลยอะไรวะแล้วเขาก็เกาะแต่คิวเลนซะด้วยนะแต่ fight แรกเนี่ยพวกผมโดนคิวเลนจกไส้กันหมดเลยโอ้โหกูจะบ้ากูจะมาแพ้อะไรแบบนี้เหรอวะเนี่ยไอ้ เก่าเด้เพลงมา
รวบมา ไอ้กบผมโดนนะ หายเลยเออทำไมไม่ออกเสือพาไปเลย ถึงนะเอาจริง โดนอันนี้คิวเลนน้องทอนใจเย็นนะน้องทอนอยู่คนเดียวนะ รวบไม่ถึงดิ โดนไล่ดิทีนี้ โดนผลักออกมา รวบมา รวบมา โอเค รวบมา 3 2รวบมา โอเค รวบมา อ้าวนัก กบออกไง โอ๊ยกดไม่ทันเวรกรรม น้องไม่มีเพื่อนน้องทอนน้องทอนช่วยเพื่อนน้อยไม่ไหวดิ ได้ป่ะเอ้ยได้อยู่สวย ลูดเข้าไปหมูสวยอีกทีนึงอีกทีนึงเออได้แรก <laughs> ได้แรกได้แรกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขี่เข้ามาผลัก อืม กดใส่ไม่ทันด้วย อ้าวจบแล้วเหรอเอ๊ะจบสักที อ้าว โอ้ยเกือบแย่ เกือบแย่เลยเหรอพี่หานแต่พี่รู้สึกว่าพี่เล่นได้ไม่ค่อยดีว่ะ